สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู Nissan Navara Black Edition Series ห้า ค่ะ กระจกด้านข้างเป็นบานสไลด์นะคะ คุณลูกค้าสั่งเปลี่ยนกระจกหลังเป็น บานสไลด์ด้วยค่ะ นี่นะคะกุญแจ เปิดอย่างนี้ค่ะ ฮึบ เซอร์ไพรส์ เบาะ เป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเอาของออกก่อน เบาะด้านในคุณลูกค้าสั่งทำเป็นสีแดงนะคะ สวยงามเข้ากับตัวรถเลย เข้ากับสีของของรถเลย นี่กระจกบานสไลด์หลังคนขับก็จะเปิด เชื่อมต่อมาถึงด้านในตัวหลังคานะคะ ด้านในหลังคาจะมีไฟกลางเก๋งหนึ่งดวงนะคะ นี่เพดานบุเป็น พี วี ซี สีเทาอ่อน ตรงคอนโซลของตัวเบาะนะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำ มีช่องวางของ สะดวกสบายมากค่ะ พร้อมทั้งช่องเก็บของอีกสามช่อง เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ ด้านในจะบุเป็นกำมะหยี่นะคะ กว้างขวางมากค่ะ สามารถจะเก็บทั้งที่ชาร์จแบตโทรศัพท์หูฟัง สิ่งของต่างๆที่เรานำไป ใช้ในการเดินทางได้แบบ เหลือเฟือสบายๆหลากหลายชิ้นเลยค่ะ ตัวเบาะนั่งสบายมากนะคะ ไม่ยุบไม่ยวบนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ยิ่งถ้ามีเด็กเล็กนั่งไปด้วยนี่ ปลอดภัยแน่ เพราะว่าปิดขึ้นมาจนถึงขอบ ของกระบะเลยค่ะ ติ๊กกิ้งตีลังกายังไงก็หัวไม่กระแทกแน่นอนค่ะ ตัวเบาะนี้สามารถยกถอดได้ทุกชิ้นนะคะ เราไม่ได้ยึดน็อตไว้ ยังไงสนใจติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะคะ เบาะสามารถสั่งทำสีได้ตามที่คุณลูกค้า ต้องการเลยค่ะ บานพับก็เป็นสีแดงด้วยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ